สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บผลไม้ข้างบ้านกันค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันคือลูกอะไรนะคะ แต่ว่าตอนที่แม่กับป้ามาเที่ยวสวีเดนนะคะ แม่กับป้าก็คือมาเก็บอยู่ตรงเนี้ยทุกวี่ทุกวันนะคะพระพายก็คือชอบมากนะคะ วันนี้นางก็เลยชวนแม่มาเก็บนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ลงมือปีนต้นไม้เองเลยนะคะ ปีนเสร็จก็ลงไม่ได้เช่นเคยค่ะ นี่นะคะหมามีก็ต้องช่วยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปปีนเองด้วยเลยเหมือนกัน เพื่อลูกสาวนะคะ ลูกสาวขอมาเราก็ต้องทำไปค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะทำผมซะสวยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ต้องปีนต้นไม้นะคะ ผมบันแล้วเนี่ยก็ไปติดอยู่ที่กิ่งไม้หลายรอบเหลือเกินวันนี้นะคะ นี่ก็คือเก็บเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังจะเอามาโชว์ให้ดูนะคะ สีมันแดงมาก แล้วมันก็แบบว่าหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ แต่จะออกหวานแบบมากกว่าเปรี้ยวนะคะ ก็คืออร่อยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือลูกอะไร นี่ก็คือเก็บมาแค่นิดเดียวนะคะ เอาแค่แบบพอชิมหอมปากหอมคอนะคะ ให้ลูกได้แบบว่าสบายใจนะคะว่าได้เก็บแล้วเดี๋ยววันหลังจะมา
เก็บ